เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปในบ้านที่ไม่อยู่ในตำแหน่งของราศี
อืมอืม อืม อืม
เราก็จะไม่ได้รับพลังมากพอที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยแข็งแกร่ง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้คือคือหลักว่าเราจะต้องเลือกบ้านที่มีราศี
อืม
นะ ซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกบ้านที่ไม่มีราศีว่าบ้านไร้สกุล
อืม
คือไม่มีสกุลลุนชาติ
อืมอืมอืม
นะแต่บ้านราศีนี่เรียกว่าบ้านมีสกุล
อืม
เพราะฉะนั้นเรามาเทียบกันทั้งทั้งทั้งสองบ้านระหว่างบ้านที่ตรงกับราศีกับบ้านที่ไม่ตรงกับราศี
ครับ
อ่า บ้านที่ตรงกับราศีเป็นบ้านเกื้อหนุนดวงชะตาของคนโดยทั่วๆไป
อืมอืมอืม
อ่านี่คือความแตกต่างที่เราจะต้องรู้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เห็นความสำคัญแล้วก็ไม่เข้าใจก็คือ เห็นบ้านชอบบ้านเข้าอยู่
อืม
นะ
บางคนแค่รู้สึกว่าเอ้ยเข้าไปในบ้านแล้วเย็นถือว่าบ้านเหมาะแล้วอะไรอย่างนั้นใช่ไหมซึ่งจริงแล้วไม่ใช่ต้องวัดก่อน
ครับ อ่า ครับ
ทีนี้ อันก่อนที่จะลึกลงไปอย่างเช่นว่าบ้านถ้าเป็นบ้านหนูเหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้คุยกัน อันนี้เอาเข้าใจก่อนว่า ถ้าเลือกบ้านต้องเลือกบ้านที่ให้ตรงกับราศีถึงจะเป็นบ้านที่มีพลัง
อันดับแรกเลย
อันดับแรกก่อนเลย
ฮะ
นะฮะส่วนจะเป็นบ้านที่มีพลังแล้วดีกับคุณมากน้อยแค่ไหนอันนี้ขึ้นอยู่ว่าคุณเกิดปีอะไรแล้วด้วย
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่อยู่ลึกลงไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้คนเนี่ยรุ่งเรืองไม่เท่ากัน
อืม